แต่งบ้านออนไลน์ช้อปเฟอร์ดีที่บ้านนี้ค่ะ เข้ามาอยู่บ้านได้สักพักยังไม่มีโซฟาเลยค่ะ ก็เลยกดสั่งโซฟาปรับนอนจากแบรนด์ Baani มาค่ะ รุ่น BRUZ ค่ะ โซฟานี้ซื้อมาเพราะคุณแม่เลยค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่เขามีตอบโจทย์คุณนายแม่เขามากๆเลยค่ะ บรรจุลงมาในกล่องแบบนี้ประกอบก็ง่ายมากเลยค่ะ โครงสร้างของโซฟาผลิตจากไม้ ยึดด้วยโครงสร้างของเอสปริงค่ะ พนักพิงดอกคอสตอนเนี่ยบุนวมด้วยเส้นใยคอสตอน เวลานั่งแล้วรู้สึกสบาย ประกอบก็ง่ายเสร็จแล้วค่ะ เบาะนั่งนะคะก็มี pocket spring หุ้มด้วยชั้นโฟมคุณภาพดี เพิ่มความนุ่มเด้งกระจายแรงกดทับได้ดีเลยค่ะ มีสลักดึงที่พักขาอยู่ข้างๆ ปรับเอนนอนได้ถึง 150 องศา และที่ชอบที่สุดคือ เขาผสม cool gel memory foam เวลานั่งก็เย็นสบาย แถมยังช่วยกระจายความร้อนได้ดีอีกด้วย สบายมากๆเลยค่ะ สั่งมาเนี่ยส่งฟรีนะคะ รับประกัน 14 วัน สินค้าไม่ครบชำรุดยินดีคืนเงินค่ะ ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ แต่งบ้านออนไลน์ช้อปเฟอร์ดีที่บ้านนี้ค่ะ ดีจริงๆค่ะ คุณแม่เขาชอบมากๆเลยค่ะ